สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขามีเรื่องสำคัญอะไรที่อยากบอกคุณ วิ Wedding Ring Kisses Soulmate <laughs> โอเค มาทางเดียวกันเลยนะ Coffin เห็นเป็นโลงศพอย่างนี้แต่ความหมายมันไม่ได้น่ากลัวเลยนะ โอเค ไพ่มันตอบหมดทุกอย่างแล้วว่าอ่ะไหนขอดูความสัมพันธ์ของคุณสองคนสิเป็นอะไรกันคะ โอเค มีการพูดคุยกัน ส่วนใหญ่จะผ่าน สื่อออนไลน์ ผ่านการแชท ผ่านการโทรคุย นะคะ เป็นความสัมพันธ์ทางไกลได้ หรือว่าบางคนก็ไม่ได้ไกลกันมากหรอก แต่ว่าเน้นไปที่การแชทคุยหรือว่าโทรคุยมากกว่า มาหามาเจอกัน ความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนต่างคนต่างรู้ว่ารู้สึกยังไง แต่ยังมีการกักกักยังไม่แสดงออก ยังไม่ได้สารภาพรักอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่า เหมือนคุณรู้เขารู้อะไรอย่างนี้ ว่ามีความรู้สึกพิเศษต่อกัน อาจจะยังไม่ได้เปิดเผย อาจจะยังไม่ได้บอกเพื่อนฝูงหรือว่าคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย ว่ากำลังคุยกันอยู่นะ กำลังศึกษาดูใจกันอยู่นะ แต่ หรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบยังไม่ได้ตกลงกันด้วยซ้ำว่าเราจะเป็นอะไรกัน แต่ความรู้สึกอะมันเหมือนกับรู้กันอยู่สองคนว่าไอ้ที่คุยกันอยู่ทุกวันเนี่ย มัน ไม่ได้เหมือนเพื่อนทั่วๆไปนะ มันไม่ปกตินะ มันไม่ปกติหมายความว่า มันดีกว่าเพื่อนทั่วๆไปมันมีเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากกว่าเพื่อนทั่วๆไปอะไรแบบเนี้ยนะคะ โอเค เขามีเรื่องสำคัญอะไรที่อยากบอกคุณ ใบแรกเนี่ยเป็น wedding ring อ่ะ ขอดูหน่อย wedding ring เหมือนเขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาจริงจังกับคุณนะ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันอาจจะยังไม่ลงตัว ยังมีปัญหา ยังมีความติดขัดอะไร แต่เขาเชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนจะดีขึ้น เขาเชื่อว่าวันหนึ่งเขากับคุณจะได้อยู่ด้วยกัน และก็ ไม่ใช่แค่เชื่อ แต่เขาเหมือนให้คำสัญญาหรือว่า บอกเอาไว้อะว่าเขามองอนาคตว่า เราจะต้องอยู่ด้วยกันนะ เราจะต้องได้เป็นแฟนได้เป็นคนรักกันนะ แล้วก็มองไปถึงการแต่งงานด้วยนะคะ นี่ไพ่สี่ไม้ ก็หมายถึงการแต่งงานเหมือนกัน นั่นหมายความว่าในอนาคตเขาอยากแต่งงานกับคุณ ถึงแม้ว่าตอนเนี้ย ปัจจุบันเนี้ย มันยัง ห่างไกลอยู่ มันยังไม่สามารถ แพลนอะไรได้ชัดเจนขนาดนั้น แต่อันเนี้ยเป็นความตั้งใจ เป็นความอยาก <laughs> Kisses unconditional loving นะคะ affection falling in love giving and receive คือโอ้ไพ่ดีหมดเลย ชัดเจน จริงๆใบเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะ เนี่ย10ถ้วยนะคะ10ถ้วย9ถ้วยอะเอาสิเอากับเขาสิแล้วก็ High Priestess นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาอะรักคุณมาก รักแบบลึกซึ้งด้วย เขาอาจจะแสดงออกไม่เก่ง หรือว่าพูดไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขารู้อะว่าคุณสัมผัสได้ คุณรับรู้ถึงความรู้สึกเขา และเขาเองก็รับรู้ถึงความรู้สึกคุณ มันเหมือนคุณสองคนสื่อถึงกันได้ เห็นไพ่โซเมตไหม มีความแบบใจตรงกันหรือว่า สมมุติเขาคิดถึงคุณ คุณก็จะรู้สึกได้ว่าแบบเอ๊ะมันรู้สึกแปลกๆอะเหมือนเขากำลังคิดถึงอยู่อะไรอย่างเงี้ยคุณเองก็จะแบบมีเขาแวบเข้ามาในหัวอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาที่คุณคิดถึงเขาเขาก็จะแบบรู้สึกแปลกๆหรือภาพคุณมันจะแวบเข้ามาในหัว อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่มารีมายเขาให้คิดถึงคุณให้นึกถึงคุณ มันมีการสื่อจิตสื่อใจกันได้เนาะ ไม่ใช่โทรจิตนะแต่มันเหมือนแบบคนสองคนที่มีใจที่มันตรงกันใจที่มันผูกพันกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาอ่ะก็รักคุณมากเขาถูกใจคุณมากเขาชอบคุณมากๆมากกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำหรือมากกว่าที่ตัวเขาเอง เคยคิดหรือเคยคือเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะรักใครได้มากมายขนาดนี้ค่ะมันเป็นความรู้สึกที่ลึกๆจากข้างในซึ่งเขาก็ตอบไม่ถูกว่าเพราะอะไร เขาถึงรู้สึกแบบนี้กับคุณทำไมมันถึงพิเศษทำไมมันถึงแบบเข้มข้นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะคุณสองคนเป็น soulmate กัน ชัดเจน มันมีแบบเรื่องของ soul connection นะคะจิตวิญญาณที่มันเชื่อมโยงกันเนี่ยมันผูกจิตถึงกันอยู่ห่างไกลตัวต่อให้ตัวอยู่ห่างไกลก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้ เห็นไหม คุณเป็นคนที่เหมือนเขารอคอยจะพบเจอแล้วคุณเองก็อาจจะรอคอยจะพบเจอเหมือนกันเขาอาจจะเคย มีแฟนหรือมีความรักมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไงเขาอะต้องการคนที่เป็นคู่แท้จริงๆเป็น soulmate จริงๆเขาอาจจะเคยผิดหวังจากความรักมาแต่เขาก็ยังเชื่อว่าเขามี soulmate อยู่นะในโลกใบนี้ มีคนที่เป็นคู่ของเขาอยู่นะแล้วคนคนนั้นก็คือคุณแล้วตอนนี้เขาหาคุณเจอแล้วนะคะเหมือนกับ ความฝันของเขาที่เขาเคยวาดฝันเอาไว้พบแล้วเจอแล้วคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนนั้น นี่เหรอเรื่องสำคัญที่เขาอยากบอกคุณ เหมือนเป็นการสารภาพรักเลยเนาะ ทำไมไม่ไปสารภาพรักกันดีๆ อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดในใจเหรอเขาอาจจะรู้สึกว่า มันอาจจะฟังดูแปลกๆอะไรอย่างนี้ไหมกับความรู้สึกที่มันแบบลึกซึ้งเกินไปจนเขาไม่สามารถอธิบายออกมาได้เผื่อแบบบางทีไปพูดกับคุณแล้วคุณเขาอาจจะกลัวว่าคุณจะงงอะไรอย่างเงี้ย แบบ อาจจะกลัวว่าคุณไม่เชื่อCoffin Coffin โอเค อีกไม่นาน อีกไม่นานนะคะ เขาจะ สารภาพรัก คือถ้าเขายังไม่เคยสารภาพรัก เขาจะสารภาพรัก หรือถ้าคุณกับเขาคบกันแล้วอะสารภาพรักกันไปแล้ว รู้แล้วว่ารักกัน อาจจะขอเป็นแฟน หรือขอคบแบบจริงจัง หรืออาจจะมีการพาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเรื่องของ next step อะค่ะ เป็น step ถัดไป หรืออาจจะมีการพูดคุยในเรื่องของความจริงจังที่มากขึ้น มันขึ้นอยู่กับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอยู่ในช่วงไหนจังหวะไหนแล้วอะนะคะ แต่ว่าแน่นอนมันเติบโตขึ้น มันมีการเปลี่ยนแปลงและเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ซึ่งเขาเตรียมแล้วแหละ เขาเตรียมตัวที่จะพูดจะบอกแล้วนะคะ อาจจะแบบยังติดขัดอะไรนิดๆหน่อยๆ แต่ว่า อีกไม่นาน อีกไม่นานเขาจะคุยกับคุณ เขาจะบอกกับคุณ หรือบางคนอาจจะเป็นการขอแต่งงานเลยก็ได้นะ <laughs> ถ้ากรณีที่แบบคุยกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย รู้จักกันมานานแล้ว คุ้นเคยกันดี ข้ามขั้นกันไปเลย เพราะว่าเราก็รู้แล้วนี่ว่าเรารักกัน ถึงแม้จะแบบยังไม่เคยพูด ไม่เคยบอก ยังไม่เคยตกลงคบกันจริงจัง แต่ว่าต่างฝ่ายต่างรู้กันอยู่แล้วอะตั้งแต่แรกอะนะคะ ที่บอกไป ก็อาจจะมีการข้ามขั้นไปถึงขั้นแบบแต่งงแต่งงาน หรือบางคนแบบอ่ะขอคบเสร็จปุ๊บพาไปพบพ่อแม่ไปพบผู้หลักผู้ใหญ่แต่ละฝ่ายเลย ให้รู้ว่าอันเนี้ยคบกันแล้วนะ เปิดตัวแบบ grand opening อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน และถ้าใครสนใจจะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ รายละเอียดอยู่ในช่อง description ด้านล่างนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ